สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านตะโกตะพินะครับ วันนี้เรามางานกันตรึมกล้วยหอม วันนี้ศิลปินมากันเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นเน่น้องโชเช
สวัสดีครับผมอยู่ตะโกตะพินะฮะวันนี้
มาชมกันได้นะครับ อันนี้ก็คุณแม่แจ่ม คุณแม่แจ่มจันทร์วันเพ็ญคณะแต่งหน้าสวยงาม ทีมงานของเราดาราสุรพงษ์นอนในรถครับ อันนี้ดาวร้ายสุรพงษ์นะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
มาให้กำลังใจได้นะครับ
ช่องอะไรนี่
ช่องป๊อกกันกวี
ช่องจอม สวัสดีครับสวัสดีครับ เจ๊จับเต็กได้ จ้องลิ้นเลยโอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชม อ๋อนี่ชมบรรยากาศสดๆนะครับ วันนี้
เดี๋ยวเห็นแดนเซอร์แก้ผ้า
ไม่เป็นไรครับชอบ
ไปดูแม่แจ่มจันทร์แก้ผ้าก่อน
เออไม่ดู นี่นะครับ ใครเห็นใครก็รู้จัก ใครเห็นใครก็ทักว่าแม่ร่มเย็น
เอ้ยแม่แจ่ม
นี่นะครับ ทีมงาน
ทีมงานมืออาชีพ
นะครับ โชเชตกินอะไรอ่ะ กินอะไร นี่นะกันกวีนะ เป็น เขาเรียกอะไรนะ กิ๊กกล้วยหอม <laughs> นี่นะครับ น้องแซมพลังหมูนะ นี่นะครับ ดูจากหุ่นนะครับ
สวัสดีครับผม
เรียกใช้ได้นะครับ แต่บางงานก็ลืมเสียบมอนิเตอร์นะ ต้องระวังนะครับ ศิลปินต้องฟังเอาเองนะครับ บางวันลืมเสียบมอนิเตอร์นะเร่งเอาเร่งเอานะ นี่นะครับ คนนี้แหละครับ
เพลงก็ไม่ดังครับ
มัวแต่สนใจแดนเซอร์นะครับ ลืมเสียบมอนิเตอร์ให้หลายงานแล้วนะครับคนนี้
ซอครับ
เสดยมอนิเตอร์หนู เฮ้ย
กล้วยหอมกล้วยหอมกล้วยหอม
กล้วยหอมนะครับนี่นะครับกล้วยหอมนะครับ
สวัสดีครับ
เออยัง
ไลฟ์สดเหรอ
ไลฟ์สดสดใส สไลด์สดกี่อันวิดีโอ เออในบรรยากาศสนุกสนานนะครับอ่ะ
ตามมาให้แรงเชียร์แรงใจ ตามมาให้กำลังใจมาชมพวกเราได้นะครับ พิกัดอยู่ที่บ้านตะโกตะพินะครับผม พื้นที่กว้างขวางครับ มาชมกันนะครับ